สุ่ม Robux งั้นเหรอ ไหนลองสุ่มหน่อย เอาได้1 Robux ไอระบบเวร
มันเป็นระบบสุ่มไอควาย
ช่างมันไปบอกเพื่อนตักตุ่งตวงของเราดีกว่า
นี่อีเบคอนเน่า ฉันไม่เป็นเพื่อนกับคนจนแบบแกหรอก ฉันรู้ว่าแกได้1 Robux วาย สมน้ำหน้า ฉันมีแสน Robux แกไม่มีปัญญามีเหมือนฉันหรอก ฮ่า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 
มีดิ
มี Robux เหรอ
ไม่มีปืน มึงไม่รอดแน่
ขอร้องเถอะเพื่อน
ใครเพื่อนมึง ตายไปซะ
สนใจเข้ากลุ่มเราไหม
ได้เลย
พวกนายเราขอเพิ่มเพื่อนนะ
เชิญมาเลย
เนท4428เพิ่มเบคอนเกย์ด็อกด็อก
สวัสดี เราชื่อยาจก
พ่อใจโตเด้อ